แต่ถึงชื่อของ เอ เค สี่สิบเจ็ด คงไม่มีใครไม่รู้จักปืนจู่โจมในตำนานที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความทนทานเรียบง่าย และพลังทำลายสูงแต่ในปี สองพันยี่สิบแปด นี้ตำนานบทใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศไทย เมื่อกองทัพไทยร่วมมือกับหน่วยงานพัฒนาอาวุธขั้นสูงผลิต AK-47 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ได้เป็นแค่รุ่นอัปเกรดธรรมดาแต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ ที่ทำให้ปืนรุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในปืนจู่โจมที่ทรงพลังที่สุดในเอเชียทั้งในด้านเทคโนโลยี การออกแบบและประสิทธิภาพการยิงพร้อมแล้วที่จะเขย่าวงการอาวุธของภูมิภาค จุดเริ่มต้นของการพัฒนา AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด ในไทย AK-47 อยู่กับกองทัพไทยมานานหลายสิบปีแต่การพัฒนารุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบแปด นั้น ไม่ใช่เพียงการดัดแปลงแต่เป็นการสร้างขึ้นใหม่ จากศูนย์ โดยใช้แนวคิด ผลิตในประเทศเพื่อประเทศ ทีมวิศวกรและนักวิจัยของไทยได้ร่วมกันออกแบบกลไกภายในระบบควบคุมแรงถีบระบบยิงอัจฉริยะ และวัสดุที่ทนทานต่อสภาพภูมิอากาศร้อนชื้นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รุ่นใหม่นี้ จึงตอบโจทย์การใช้งานจริงของทหารไทย ในทุกสภาพสนาม การออกแบบภายนอกที่ทันสมัยแข็งแกร่งและยืดหยุ่น AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด มีการเปลี่ยนแปลงทางดีไซน์ ที่เห็นได้ชัดวัสดุโครงปืนหลักผลิตจากโพลิเมอร์น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง พร้อมโครงเหล็กกล้าชุบแข็งในส่วนที่ต้องรับแรงมาก เช่นลำกล้องและกลไกล็อกกระสุนรูปทรงปืนมีความทันสมัย พร้อมรางติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐาน Picatinny Rail ที่สามารถติดกล้องเล็ง ไฟฉาย เลเซอร์หรือแม้กระทั่งอุปกรณ์เสริมแบบอัจฉริยะได้ผ่านท้าย สามารถปรับระดับได้หลายขั้นตามลักษณะการใช้งานเพิ่มความคล่องตัวทั้งการรบในพื้นที่แคบและสนามเปิด ประสิทธิภาพการยิงที่ไร้เทียมทานในเอเชีย หัวใจหลักที่ทำให้ AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด ของไทยโดดเด่นกว่าประเทศอื่นๆ คือการออกแบบระบบยิงแบบ Recoil Precision System ซึ่งลดแรงถีบในการยิงต่อเนื่องลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ เอ เค รุ่นก่อนหน้า ทำให้การยิงกลุ่มกระสุนในระยะไกลมีความแม่นยำมากขึ้นลำกล้องมีการชุบสารเคลือบพิเศษ เพิ่มความคงทนต่อการใช้งานระยะยาวอัตราการยิงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ นัดต่อนาที พร้อมแมกกาซีน ความจุสูงสุดถึง สี่สิบห้า นัด เพิ่มความสามารถในการควบคุมสถานการณ์โดยไม่ต้องเปลี่ยนกระสุนบ่อยครั้ง ระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะฝังในตัวปืน ไม่ใช่แค่แม่นยำหรือยิงแรงแต่ AK-47 รุ่นใหม่ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีอัจฉริยะในตัวเช่นระบบดิจิตอล Smart Trigger ที่สามารถจดจำการตั้งค่าของผู้ใช้งานและเปลี่ยนโหมดยิงได้รวดเร็วผ่านระบบสัมผัสรวมถึงหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาดจิ๋วแสดงสถานะกระสุนคงเหลือโหมดการยิงและความร้อนของลำกล้องแบบเรียลไทม์ ที่พิเศษคือการติดตั้งระบบความปลอดภัยไบโอเมตริก ซึ่งใช้การสแกนนิ้วมือหรือลายนิ้วมือเพื่อเปิดใช้งานปืนป้องกัน ไม่ให้ศัตรูหรือบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตนำปืนไปใช้งานได้ ทดสอบภาคสนาม ผลตอบรับจากหน่วยรบพิเศษ หลังการทดสอบโดยหน่วยรบพิเศษ และหน่วยปฏิบัติการของไทย AK-47 รุ่น สองพันยี่สิบแปด ได้รับการชื่นชมว่าเป็นอาวุธแห่งความแม่นยำและความคล่องตัว ความสามารถในการยิงต่อเนื่อง โดยไม่เสียความแม่นยำ และการปรับตัวเข้ากับทุกสภาพภูมิประเทศ ตั้งแต่ป่าดิบจนถึงภูเขาสูง ทำให้มันกลายเป็นเครื่องมือที่ทหารไว้วางใจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ รายงานว่าการใช้งานในเวลากลางคืนรวมกับกล้อง Night Vision และระบบเล็ง Smart Scope ทำให้ เอ เค รุ่นใหม่นี้เหนือชั้นกว่าศัตรูในหลายสถานการณ์ ความได้เปรียบเหนือปืนจู่โจมในเอเชีย แม้ในภูมิภาคเอเชียจะมีหลายประเทศพัฒนาปืนจู่โจมของตนเองเช่น ฟิลิปปินส์ เวียดนาม หรืออินโดนีเซียแต่ AK-47 รุ่นใหม่ของไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความก้าวล้ำในแง่ของการออกแบบเทคโนโลยี และความแม่นยำที่เหนือกว่าคู่แข่ง โดยเฉพาะระบบควบคุมแรงถีบ และระบบไบโอเมตริกที่ยังไม่มีในปืนของประเทศอื่น การที่ไทยสามารถผลิตปืนระดับนี้ภายในประเทศ ได้ยังเป็นการประกาศศักยภาพทางด้านอุตสาหกรรมความมั่นคงอย่างชัดเจน ราคาประเมินและการส่งออกในอนาคต สำหรับราคาต่อหน่วยของ AK-47 รุ่นใหม่ คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน บาท และอาจสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ในเวอร์ชั่นเต็มระบบแม้จะดูเป็นราคาสูงสำหรับปืนจู่โจมแต่ด้วยความสามารถ และเทคโนโลยีที่ฝังอยู่ราคาดังกล่าวถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งปัจจุบันการผลิตเน้นรองรับกำลังพลในกองทัพไทยเป็นหลัก แต่รัฐบาลมีแผนจะเจรจาการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในอาเซียนและตะวันออกกลาง ซึ่งจะสร้างรายได้และชื่อเสียง ให้กับประเทศได้อย่างมหาศาล สรุปความภาคภูมิใจแห่งอุตสาหกรรมปืนไทย AK-47 รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบแปด ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูตำนานแต่คือการปฏิวัติเทคโนโลยีปืนจู่โจมของประเทศไทย มันเป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองการวิจัยพัฒนาในประเทศ และการสร้างมาตรฐานใหม่ ในภูมิภาคอาเซียน ด้วยประสิทธิภาพระดับแนวหน้าเทคโนโลยีสุดล้ำและดีไซน์ที่เหมาะสมกับภารกิจยุคใหม่ ปืนรุ่นนี้ได้ยกระดับกองทัพไทยให้ก้าวสู่เวทีอาวุธโลกอย่างภาคภูมิ